สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาวเกษตรกรเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกท่านเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ผม ช่างท๊อป ศรีเงินการไฟฟ้า มีชุดล้อมงัวล้อมควาย มานำเสนอพ่อแม่พี่น้องเนาะครับ ชุดนี้เป็นชุด ล้อมงัวล้อมควายแบบ ใช้ระบบโซล่าเซลล์นะครับ ตั้งเวลาปิดเปิด งัวออกคอก งัวเข้าคอก ปิดเปิดเป็นเวลานะครับ แล้วก็ปิดเปิดแบบ หรือสิเปิดแบบตลอดเวลาก็ได้นะครับ เปิดได้สองระบบนะครับ ชุดนี้ ออกแบบเพื่อสำหรับท่านใดที่นอนไฮ่นอนนานะครับ มีช่อง ชาร์จโทรศัพท์พร้อมแล้วก็มี สวิตช์ปิดเปิดไฟแสงสว่างอยู่ตู้นะครับมี หลอดไฟแสงสว่างหลอดหนึ่งนะครับ เป็นหลอด20วัตต์แล้วก็12โวลต์นะครับชุดนี้เป็นระบบ12โวลต์ สำหรับ หน้าตาเป็นแบบใดการใช้งานแบบใดเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับเนาะ นี่ก็สิเป็นหน้าตาภายในตู้นะครับ ในตู้ก็สิมีเครื่องช็อต มี charger สำหรับ ชาร์จ ไฟลงแบตเตอรี่ แล้วก็สิมี timer นะครับตั้งเวลาปิดเปิด เครื่องช็อตงัวนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่12โวลต์8แอมป์นะครับ เครื่องช็อตก็จะมี volume นะครับอยู่ตรงกลางเครื่องนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาก็จะเป็น ปรับช้าปรับเร็วนะครับช็อต ช็อตช็อตช้าช็อตเร็วครับเป็นจังหวะครับ นี่ก็สิเป็นช่องชาร์จโทรศัพท์นะครับสำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะครับบ่ค่อยมีเวลาเข้าบ้าน นาไกลบ้านเนาะครับสิเข้าบ้านแต่ละเทื่อก็ ขี่รถไกลเปลืองค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะครับ สามารถชาร์จได้ทีละ2เครื่องนะครับ นี่ก็สิเป็นสวิตช์ ปิดเปิดควบคุมเครื่องช็อตงัวนะครับ หมุนมาทางขวานี่ก็สิเป็นเปิดแบบตั้งเวลานะครับ ซึ่งเครื่องนี้ตั้งเวลาไว้ 7 โมงเช้านะครับงัวออกคอก แล้วก็5 โมงแลงครับ ปิด5 โมงแลงงัวเข้าคอกนะครับ สัญญาณไฟนี่ก็จะกระพริบกระพริบตาม จังหวะช็อตนะครับช็อตช็อตช็อตช้าช็อตเร็วนะครับ หมุนมาตรงกลางจะเป็นปิดนะครับ ปิดการทำงานเครื่องช็อต หมุนมาทางซ้ายนี่ก็สิเป็นเปิดการทำงาน ตลอดเวลานะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องคนใดที่ ปล่อยงัวปล่อยควายไว้ กลางทงก็นะครับบ่เอาเข้าคอก เปิดใช้งานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับถึงกลางวันกลางคืนนะครับ เพราะว่าเครื่องช็อตมีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับก็สามารถ ใช้ได้ถึงยามเว็นยามคืนนะครับ ทาง ข้างตู้นี่ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ เปิดไฟแสงสว่างนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ไร่อยู่นานะครับ แก้งนะครับหลอด 20 วัตต์นี่ครับแก้งทั่วถึงหน้านะครับหลอดเดียวนี่ ให้แสงสว่างแก้ง หลอดเดียวนี่ถือว่านอนไร่นอนนาสบายใจนะครับ นี่ก็จะเป็นการติดตั้งแบบคร่าวๆนะครับ อันนี้ตู้นี่ติดไว้ เทิงเถียงนานะครับ เดี๋ยวเดินสายออกมาเนี่ยสายนี่ก็จะเป็นสายสำหรับช็อตนะครับ นี่ก็จะเป็นสายดินนะครับ ตอก แทงกาวเรียบร้อยนะครับ อันนี้เพิ่นบ่ทันได้ล้อมลวดนะครับ ก็เลย บ่ทันได้ทดลองนะครับ ล้อมลวดเราก็คือสามารถปอกสาย พันกับลวดก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับ 18 โวลต์นะครับ 12 วัตต์ครับ เหลือๆนะครับ เพราะว่า ช่วงกลางวันนี่ แบตเตอรี่เนี่ยแทบสิบ่ได้ใช้งานนะครับ เพราะว่าเครื่องช็อตงัวก็ กินกำลังไฟฟ้าแค่ 4 วัตต์นะครับ เปิดไปสุด แผง 12 วัตต์นะครับ ที่เหลือก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ก็ไว้ใช้ในช่วงที่เช้าๆแดดบ่ทันได้ออก หรือฟ้าครึ้ม ฝนตกจังซี่เนาะครับก็มีแบตเตอรี่ซอย ทำงานในช่วงที่บ่มีแดดเนาะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ อยู่ไร่อยู่นา เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย บ่ค่อยมีเวลาเบิ่งงัวเบิ่งควาย ไปหาอยู่หากินก้นแหย่ก้นอึ่ง หรือไปเต้นหน้าฮ้านหมอลำยามเว็น ชุดนี้ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์ แล้ว คัน พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่แบบเป็นคอกเปิด จั่งซี้ งัวมันย่างออกคอกเข้าคอกเองจั่งซี้ สำบายครับ เปิด ตั้งเวลางัวออกคอกจักโมง งัวเข้าคอกจักโมง ปิดเปิดเองอัตโนมัติเนาะครับ บ่ต้องไปปิดเปิดอยู่ตู้ ปล่อยให้มันทำงานเองอัตโนมัติ ก็สิซอยแบ่งเบาภาระพ่อแม่พี่น้องไปอีก เติบหนึ่งเนาะครับ สำหรับคนใดที่ยากเวียกยากงาน สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์โทร สิ บ่เอาก็ได้นะครับ ผมให้ยินดีให้คำปรึกษาครับ สำหรับท่านใดที่มีเครื่องช็อตอยู่แล้ว มีแบตเตอรี่อยู่แล้ว ขี้คร้านถอดแบตไปชาร์จทุก 2 มื้อทุกอาทิตย์ เสียค่าชาร์จ สามารถเพิ่มชุดชาร์จได้ครับ เอาแต่ ชาร์จเจอร์กับ แผงโซลาร์เซลล์ มาชาร์จแบตเตอรี่ ก็สิพ่อแม่พี่น้องก็สิสำบายนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการ จ้างเพิ่นชาร์จแบตเตอรี่ สำหรับท่านใดที่บ่มี เครื่องชาร์จ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจแต่เครื่องช็อตบ่เอาช่องชาร์จโทรศัพท์ บ่เอาหลอดไฟ ก็เอาแต่เครื่องช็อต เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ แผงก็ได้นะครับ ออกแบบได้เบิดนะครับ ตาม พ่อแม่พี่น้องสนใจนะครับ อยากได้แบบใดออกแบบได้แบบนั้นครับ ออกแบบได้เบิดครับ สำหรับท่านใดที่สนใจหลายกว่านี้อยากได้ ชาร์จไฟฉายส่องกบ ชาร์จ เครื่องฉีดหญ้าเครื่องพ่นยา เปิดพัดลม เบิ่งทีวี สามารถเพิ่มให้ได้นะครับ เพิ่มเข้าไปในชุดนี้ได้อีก ค่าใช้จ่ายก็เว้ากัน ตามที่พี่น้องต้องการเนาะครับ ต้องการอย่างนี้ ตู้นี้เป็นตู้กันน้ำนะครับ สามารถติดกลางแจ้งได้ครับ สำหรับท่านใดที่บ่มีเถียงไร่เถียงนา อ้อมล้อมแต่งัวอย่างเดียวก็สามารถติดไว้กลางแจ้งได้ครับ แต่สำหรับท่านใดที่ติดไว้เทิงเถียงนา บ่เอาตู้ก็ได้ครับ ติดใส่แผ่นไม้ก็ได้ ติดใส่เป็น แผง พลาสติก แล้วก็ไปแขวนไว้ผนังเถียงนาก็ได้นะครับ ก็สิประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจก็ลองทักลองโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับการใช้งานเป็นแบบใดล้อมลวดแล้ว ผมสิมารีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับ สวัสดีครับ